ค่ะ จาก Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเสนอการทำแยมสด เอ่อ ใส่ Himbeere Himbeeren อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ โยเกิร์ตธรรมชาติหรือควาร์กนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ Himbeeren แล้วก็เราจะใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ อันนี้เราก็ผสมกันไปในถ้วยแล้ว แล้วเราก็จะมา Himbeeren ใส่ลงไป Himbeeren ใส่ลงไปเลยค่ะ ชื่อจะเรียกยากนิดนึงนะคะ Himbre Himbeeren เราก็ผสมลงไปเลยค่ะ นี้เราก็ผสมลงไปแล้วนะคะ ก็จะบี้ให้ละเอียด เอ่อ แล้วก็ชิมรสตามชอบ อันนี้เราก็จะเหลือ เอ่อ ส่วนที่เหลือไว้นิดหน่อย เพราะว่าเราจะทำ เราจะทำที่ละเอียดด้วย แล้วก็ที่ไม่ละเอียดด้วยผสมลงไปนะคะ ครั้งแรกเราก็ทำให้มันละเอียดก่อน แล้วก็พอมันละเอียดแล้ว คนให้มันเข้ากันชิมรสตามชอบ แล้วเราก็ถึงจะใส่ที่เหลือลงไปนะคะ อันนี้เราก็จะไปทาขนมปังเป็นอาหารเช้ากินกับกาแฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ แยมสด Himbeeren อันนี้เราก็ทานกับกาแฟได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จาก Oma Thai Channel นะคะ อาหารง่ายๆ เอ่อ ที่สำหรับที่เราไม่ต้อง เอ่อ เตรียมอะไรมากมายนะคะ แต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ